สวัสดีค่ะ ต่อเนื่องกันเลยนะคะ Day สามสี่ค่ะ มาส่งมอบพลังนะคะ มาส่งมอบพลังในเรื่องของเพจเปลี่ยนพลังสู่ความรวย สองศูนย์สองหนึ่ง นะคะ ก็กราบสวัสดีทักทายทุกคนทุกท่านนะ วันนี้เอากล้องมาใกล้ๆนะคะ กับความเป็นเงินเงินทองทองทั้งหมดนะคะ ที่อยู่ในสไลด์ของนะคะตัวนี้นะคะ แล้วก็เมนทอร์จีจี้ก็ชอบมากๆๆๆนะคะ ความที่ชอบมากๆๆในส่วนของตรงนี้จึงนำนะคะนำมาเพื่อให้ทุกคนได้เห็นแล้วก็ฟินไปกับนะคะตัวนะคะเงินตัวทองอ่านะคะใหม่ใหม่พูดใหม่พูดใหม่นะคะเงินเงินทองทองนะคะเงินเงินทองทองนะคะเป็นเรื่องราวที่เราเนี่ยนะคะใช้นิยามใช้นิยามในเรื่องของการให้พลังของการเงินนะคะที่เป็นเรื่องราวผิดเขาเรียกว่าเอ่อเขาเรียกว่าจากประสบการณ์นะคะประสบการณ์อันดั้งเดิมของบรรพบุรุษเราแต่ตอนนี้เนี่ยเรารู้แล้วว่านะคะการให้คำนิยามกับในเรื่องของพลังงานของเงินเนี่ยนะคะมันต้องแตกต่างกันไปค่ะเพราะว่านะคะความจริงที่แท้จริงแล้วที่แท้จริงและแท้ทรูแล้วนะคะธรรมชาติของเงินนะคะจะเข้ามาหาคนที่นะคะมีพลังบวกบวกบวก <laughs> พลังบวกบวกบวกเสมอนะคะโอ้โหกล้องไฟนะคะโอเคแสงสีนะคะเอาเป็นว่านะคะเอ่อช่วงระหว่างนี้ก็ทนทนกันไปหน่อยนะคะเพราะว่าเมนทอร์จีจี้กำลังจะปรับปรุงเรื่องระบบไฟนะคะระบบไฟระบบอะไรต่างๆให้พวกเรานะคะรับรองได้เลยนะคะว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของระบบไฟให้พวกเราแน่นอนนะคะอ่ะแต่ณวันนี้เวลานี้นะคะแต่ตอนนี้วันนี้ขอเพียงอย่าเอ่ยอะไร นะคะเออเพลงมาได้ไงนะคะแล้วก็อยากให้ทุกคนนะคะมีกำลังใจเพราะว่าเรากำลังเข้าสู่เส้นนะคะเส้นอะไรเนี่ยเส้นของจะสิ้นปี <laughs> เส้นของสิ้นปีนะคะแล้วอยากให้ทุกคนมีข่าวดีๆนะคะให้กับชีวิตของตัวทุกคนทุกท่านเองนะคะไลฟ์ผิดเพจไหมเนี่ยนะคะทำไม ยังไม่สามารถจะเห็นในเรื่องของวิดีโอตัวเองขึ้นเลยนะคะ เออเมนทอร์จีจี้เอ่อถูกเพจไหมจ๊ะนะไปอยู่เพจไหนเนี่ยเปลี่ยนพลังสู่ความรวยหรือเพจกูรู <laughs> มีหลายเพจนะคะสรุปแล้วอยู่เพจไหนตามหาอยู่นะคะ อ่ะใครเจอเมนทอร์จีจี้นะคะในเพจเปลี่ยนพลังสู่ความรวยแล้วบ้างคะเนี่ยนะคะ ทำไมมันไม่ขึ้นนะคะเกิดอะไรขึ้นนะคะโอเค ลองเช็คดูนะคะ ขอ mentor เช็คในเรื่องราวของภาพและเสียงนิดนึงนะคะ ไฟจ้าไฟสว่างนะคะ วันนี้ไฟมันผิดปกตินะคะ โอเคมาแล้ว แหมนึกว่าไปไลฟ์ผิดเพจอีก mentor นะคะวันนี้นะคะ mentor จีจี้เองก็ทำหน้าที่เป็นครูนะคะครูจีจี้นะคะ ธนาศิออนกันรัตวงศ์นะคะ หรือ mentor จีจี้นี่แหละนะคะอ่ะขอปิดพุงหน่อยนะคะ ก็ทำเรื่องของการนะคะสอน private coaching นะคะเกี่ยวกับการ ออนไลน์นะคะแล้วก็เน้นในเรื่องของการทฤษฎีกดลิฟต์นะคะกดลิฟต์ก็คือกดลิฟต์ขึ้นไปชั้นที่สูงที่สุดแล้วนะคะจะลงบันไดมันก็สบายนะคะดังนั้นเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะคะในเรื่องราวของอาชีพใหม่ที่งอกออกมาจากตัวเรานะคะอาชีพใหม่ที่งอกออกมาจากตัวเรายังไงล่ะ mentor ก็คือว่านะคะความสามารถของเราสร้างเป็นเงินได้เข้าใจไหมคะความสามารถของเราสร้างเป็นเม็ดเงินได้ อ่ะแสง <laughs> โอเคนะคะความสามารถของเราสร้างเป็นเงินได้นะคะดังนั้นมันสำคัญสำคัญมากๆนะคะสำคัญมากๆตรงที่ว่าเราเนี่ยจะหาตัวตนที่แท้จริงของเราได้ยังไงนะในเพจเนี่ยถึงพยายามนะคะเอาวิชาการมาก็แล้วนะคะเออนะแล้วตอนนี้เนี่ยเดือนนี้ก็เริ่มที่จะเอาในเรื่องของนะคะ how to how to เข้าสู่นะคะโลกภายในโอเคเสียงใช้ได้ mentor นะไม่ต้องมาแข่งกันโอเคเสียงใช้ได้ภาพโอเคนะคะเอ่อพอเรารู้ <coughs> รู้จักตัวเราเองนะคะเรารู้จักตัวเราเองเนี่ยมันก็จะทำให้เราสื่อสารนะคะสื่อสารกับใคร mentor สื่อสารกับตัวเองแล้วตัวเองอีกคนหนึ่งคือใครล่ะ mentor เอาเคยเล่าให้ฟังนะคะว่าตัวเราเนี่ยนะคะแยกออกมาเป็นร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณนะคะมันถึงเวลาที่พวกเราต้องรู้นะคะตื่นรู้ได้แล้วว่าเรามีนะคะเจ้าของชีวิตหรือจิตวิญญาณน่ะอยู่กับตัวเราตั้งแต่เราเกิดนะคะแล้วก็เป็นมหาปัญญาสากลที่ยิ่งใหญ่ที่จะช่วยชีวิตทุกคนทุกท่านนี่แหละนะคะให้น่ะนะคะที่บอกว่าพ้นเคราะห์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยพ้นเคราะห์เคราะห์หามอาเสนียดจันไรอะไรต่างๆที่อ่ามันก็ต้องมาจากตัวเรานะคะเราอยากได้อะไรเราก็ต้องถามข้างในตัวเรานะคะแล้วตัวเราข้างในเนี่ยจะไปดึงเหตุการณ์ดึงสถานการณ์มาในรูปแบบที่เราจะรู้สึกได้ว่านั่นน่ะคือสิ่งของเราและเราก็หยิบมาใช้ประโยชน์ของตัวเราโดยชอบธรรม โดยชอบธรรมนะคะถึงเวลาที่นะคะมันไม่ใช่เรื่องแปลกนักจิต วิทยานะคะที่เป็นนักวิทยาศาสตร์ด้วยนะนักจิตวิทยาที่เป็นนักวิทยาศาสตร์แล้วนะคะนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จเขาก็ใช้รูปแบบนี้กันทั้งหมดทั้งโลกนะคะดังนั้นเนี่ยใครที่ยังนะคะเป็นผู้ที่แสวงหาความสุขและแท้จริงของชีวิตนะคะมันก็จะต้องเรียนรู้นะคะมีขุมทรัพย์ในเรื่องของปัญญาเรียนรู้เยอะแยะมากมายนี่ยังไม่พูดยังไม่ได้พูดถึงนะคะชีวิตมิติที่ห้าเลยนะจ๊ะที่รัก mentor จีจี้ยังไม่ได้พูดชีวิตมิติที่สาม สี่ ห้านะ ก็อยากจะให้พวกเราค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะค่อยๆเป็นค่อยๆไปเมื่อวานก็มาพูดในเรื่องอ่า ten อะไรนะ ten money affirmations อ่า ten money affirmation แหมตอแหลจังนะอ่ะ ten money affirmation นี่ก็คือเป็นเรื่องของนะคะคำพูดนะคะพลังคำพูดที่นะคะไปดูดเงินนะคะเป็นเรื่องราวที่เออโยงใยไปว่าต่างประเทศก็ใช้นะคะเพื่อจะให้ทุกคนเห็นว่าเนี่ยตอนนี้ป่ามันล้อมเมืองเราแล้วนะป่ามันล้อมเมืองเรานะทั้งโลกเนี่ยเขาเรียนรู้เกี่ยวกับกฎจิตวิทยาเพื่อที่จะสื่อสารให้โลกภายในมันสำเร็จเมื่อโลกภายในมันสำเร็จมันจะมาสำเร็จโลกภายนอก เข้าใจไหมคะคุณวันวันหนึ่งนะคะถ้าชีวิตมัวแต่หดหูนะคะแล้วโหยหาแต่สิ่งที่มันขาดแคลนสิ่งที่มันขาดแคลนก็จะเข้ามาหาคุณหาคุณอีก ไม่พอกันอีกหรือไงโอเคถ้าพอแล้วนะคะก็ stop มันพอแล้วก็ stop มันว่าแล้วยังแชร์ไม่เสร็จนะคะเออของเริ่มขึ้นละนะคะวันนี้เริ่มมา peak ละพลังเริ่ม peak ละเริ่มอึดอัดและเริ่มที่จะให้เราแบบเอื่อยๆชาๆเริ่มอึดอัดตัวเอง <laughs> มันเป็นอย่างนี้ เริ่มอึดอัดตนเองเพราะเหมือนกับว่าให้ไม่เต็มที่ให้มันกักนะคะตอนนี้ให้แบบไม่กักรับได้รับไปนะคะรับได้รับไปนะคะเพราะตั้งใจจะให้สิ่งที่ดีๆมัวแต่กักกักมันอึดอัดเข้าใจไหมคะเวลามันไม่รอถ้าความอึดอัดอยู่ในใจนะคะถ้าไม่โปร่งไม่โล่งโอ้ยมันก็จะระเบิดอยู่ในใจนั่นแหละดังนั้นนะทำให้เต็มที่นะคะวันนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์แบ่งปันนะคะแบ่งปันเพื่อให้เขาตื่นรู้ใครๆที่ไม่เข้าใจนะคะก็สอบถามมาอยากรู้อะไรเจาะจงเฉพาะที่อยากรู้มานะคะอยากรู้มาแล้วเคลียร์ให้ยินดีที่ให้คำตอบยินดีที่จะมอบความรักยินดีที่จะบริการให้ทุกคนเนี่ยมีแสงสว่างทางปัญญาติดปีกทางปัญญานะคะให้เกิดมามีความสุขอย่าทนแต่ความทุกข์นะคะเมื่อไหร่ที่มีความวิตกกังวลเมื่อไหร่ที่มีในเรื่องราวสงสัยลังเลพวกนี้เป็นสารเคมีชั้นเลวให้กับชีวิตทั้งนั้นเลย พูดไม่ผิดสารเคมีชั้นเลวนะคะชั้นเลวก็คือทำให้ผิวพรรณหน้าตาเหี่ยวเฉานะคะริ้วรอยมาตีนกาตีนกูมากันทั้งหมดเนี่ยเป็นเพราะสภาวะอารมณ์ทั้งนั้นเลยทำร้ายตัวเอง แล้วจะทนทำร้ายตัวเองไปถึงไหนโอ้ยยังแชร์ไม่เสร็จเดี๋ยวสักครู่นะคะแล้วหัวข้อมันอะไรล่ะจงลุกขึ้นมาลิขิตชีวิตตนเองนะคะอ่าชีวิตนะคะไม่ต้องอ่า น่าตกตกเป็น ทาสนะคะ ฟ้าลิขิตเออไม่ต้องรอนะคะรอทำไมฟ้าลิขิตฟ้าจะมาลิขิตทำไมฟ้าก็ยุ่งกับฟ้าอยู่แล้วนะคะเออฟ้าก็ยุ่งในการที่จะทำยังไงให้ชั้นบรรยากาศดีเข้าใจไหมคะเออฟ้าก็ยุ่งแล้วเดี๋ยวก็ดาวก็มามาอ่ะดวงดาวก็ต้องมาฉายแสงกลางกลางคืนพระอาทิตย์ก็ต้องขึ้นตะวันออกตกที่ตะวันตกนะคะเดี๋ยวก็ข้างขึ้นข้างแรมของพระจันทร์เดี๋ยวนะคะบรรดาเอ่อชั้นบรรยากาศเดี๋ยวเมฆหมอกมาบังเดี๋ยวก็ฝนฟ้ากระหน่ำโหทุกอย่างมันแบบทยอยทยอยมาเข้าใจไหมคะดังนั้นฟ้าก็ให้ทำหน้าที่ส่วนของฟ้าไปอย่าให้มาลิขิตชีวิตเรานะคะอย่าให้มาลิขิตชีวิตเราเรานี่แหละวันนี้นะคะจงลุกขึ้นมาเป็นผู้ลิขิตชะตาชีวิตตนเองดีไหม ถ้าดีนะคะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ยังแชร์ไม่จบนะคะยังแชร์ไม่จบวันนี้นะคะบอกเลยว่า ประสบการณ์ในวันนี้ที่อยากมาให้ทุกคนนะคะในวันนี้ Day สามสิบสี่แล้วนะ Day สามสิบสี่แล้วนะคะใครที่ยังเลงเลสงสัยเอ้ยว่าร่างกายของเราเป็นพลังงานยังไงทำงานแบบไหนนะคะแล้วมันมี พลังงานที่เป็นไฟฟ้าอธิบายอะไรยังไงย้อนไปดู Day หนึ่งนะคะย้อนไปดู Day หนึ่งเรียนเรียนรู้ที่เรื่องชีวิตกับเพจเนี่ยเรียนฟรีนะคะเรียนฟรีไม่เสียค่าหน่วยกิตไม่เสียกระตังนะคะแต่เสียเวลาฟังจะหลับตาฟังก็ได้นะคะจะหลับตาฟังก็คือต้องเปิดหูฟัง <laughs> หลับตาฟังก็คือต้องเปิดหูฟังนะคะแล้วคุณก็จะได้ยินแล้วก็สถานสะเทือนไปถึงนะคะในเรื่องราวหัวจิตหัวใจว่าใช่สื่อที่ต้องการหรือไม่ถ้าไม่ใช่ปิดไปนะคะอย่าเสียเวลานะคะอย่าเสียเวลาเพราะช่องนี้ทำมาทำมาเพื่อคนที่ใช่นะคะคนที่ใช่คือคนที่พร้อมนะคะที่จะรับสื่อของเขานะคะรับสื่อของเขาเพราะนี่ก็คือโอ้โหแบบน้องแนงน้องแกะนะคะก็คือค่อยๆให้ค่อยๆถอดเปลือกชีวิตนะว่าชีวิตมันมีกลไกแบบนี้มันมีธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟโอ้โหสารพัดที่จะอ้างอิงมาให้ทุกคนนะคะให้เข้าใจว่านี่แหละชีวิตเนี่ยมันสั่งได้นะคะสั่งได้สั่งได้สั่งได้นะคะเออสั่งอะไรได้แบบนั้นเลยนะคะหน้าตาชีวิตของคุณทุกวันนี้เนี่ยคุณลองทบทวนไปดูทบทวนดูนะคะว่าอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นกับชีวิตคุณอ่ะมันเป็นเรื่องที่คุณวางแผนมาก่อนหน้านี้โดยตั้งใจไม่ตั้งใจก็มา แค่คุณเผลอคิดบางเรื่องเกินสิบเจ็ดวินาทีเรื่องนี้ก็มาเข้าใจไหมคะดังนั้นเนี่ยชีวิตคุณอ่ะมันไม่ได้บังเอิญอย่างเสื้อเหลืองตรงนี้ต่างหูเหลืองตรงนี้ก็คือจงใจเข้าใจไหมคะจงใจแล้วมาใส่ในวันค่ะวันอะไรวันพุธ <laughs> จงใจนะคะคือจงใจไปหาซื้อเสื้อเหลืองนะคะแล้วต่างหูเหลืองก็มีเอามาใส่แมทกันอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีบังเอิญนะคะจอทีวีตรงนี้นะคะมันก็เป็นเรื่องของเออมีการวาดบนบนกระดาษก่อนนะคะไอ้ที่เราคือมาตรวจสอบไทม์ไลน์ย้อนหลังนะคะว่าชีวิตเรามันไม่มีความบังเอิญน่าจะหน้าตาชีวิตเราแต่ละคนไม่มีความคำว่าบังเอิญนะคะมีแต่จงใจและไม่จงใจสวัสดีค่ะครูแอลเออนะคะวันนี้นะคะมันถึงเวลาที่เราจะสื่อกับนะคะตัวตนที่แท้จริงของเรานะคะตัวตนที่แท้จริงตรงของเราที่อยู่กับเราตั้งแต่เกิดนะคะแล้วเราก็ละทิ้งนะคะเขาเรียกเหมือนกับว่าเอ่อด้วยความที่เรามีชุดความคิดนะคะเรื่องจิตวิญญาณคือผี <laughs> อันนี้คือเรื่องราวของ mindset เก่าๆนะคะที่เราเข้าใจแต่จริงๆเราไม่ใช่ทุกวันนี้นะคะเป็นทอจีจี้เนี่ยมีในเรื่องราวนะคะเอ่อขอบคุณมากค่ะกับการให้กำลังใจนะตอนนี้เนี่ยมีนักจิตวิทยาเรียนอยู่อเมริกามานะคะคือเรียนอยู่อเมริกาในจิตวิทยาและใช้ชีวิตเป็นจิตเขาเรียกว่าเป็นนักจิตวิทยาอยู่อเมริกา ยี่สิบ ปีนะคะเป็นคนไทยบ้านบ้านเฮาคนอีสานนี่แหละนะคะแต่ปรากฏว่านะคะมาเป็นมาเป็นพี่เขาเรียกว่ามาเป็นพี่เลี้ยงมาเป็นเมทอเป็นที่ปรึกษาให้จีจี้นะคะคือโชคดีมากๆถึงกล้าที่จะพูดสวัสดีค่ะครูแอลจ๋า ถึงกล้าที่จะพูดถึงกล้าที่จะเปิดนะคะใน เก้าสิบ วันตรงนี้เพื่อให้ข้อมูลพวกเราตั้งแต่ day หนึ่งมาเนี่ยนะคะอธิบายเลยร่างกายของเราเนี่ยมันเป็นพลังงานมันเป็นพลังงานที่เซลล์แต่ละเซลล์เนี่ยมันอยู่ในร่างกายของเราห้าสิบล้านล้านเซลล์นะคะนักจิตวิทยานักวิทยาศาสตร์กายภาพบอกว่าในห้าสิบล้านล้านเซลล์เนี่ยแต่ละเซลล์มีกระแสประจุไฟฟ้า หนึ่งจุดสี่ โวลต์นะคะคุณเอา หนึ่งจุดสี่ โวลต์ไปคูณนะคะกับเท่าไหร่ห้าสิบล้านล้านเซลล์นะคะร่างกายของเราเนี่ยผลิตพลังงานแต่ละวันในทุกขณะไม่ใช่ว่าดับไปตอนไหนตอนหนึ่งนะไม่ใช่นะมันผลิตกระแสพลังงานของเราในร่างกายที่เรียกว่าธาตุไฟนั่นแหละนะคะจำนวนถึงเจ็ดร้อยล้านล้านโวลต์ นี่เนี่ยถึงเรียกว่าถ้าถ้าภาษาพระนะคะก็จะมีหรือว่าร่างกายเราประกอบด้วยธาตุสี่ขันธ์ห้าธาตุสี่ดินน้ำลมไฟเข้าใจไหมคะขันธ์ห้าก็คือมีจิตวิญญาณธาตุเข้าไปด้วยนะคะดังนั้นเนี่ยในธาตุดินน้ำลมเราก็พอแยกได้ทีนี้ธาตุไฟมาจากอะไรก็มาจากร่างกายเรามีประจุไฟฟ้าในแต่ละเซลล์นะคะนี่คือครบองค์ประกอบนะคะครบองค์ประกอบดังนั้นเวลาการสั่นสะเทือนอารมณ์ความรู้สึกของเราที่เราสื่อกับจิตใต้สำนึกสัมผัสในความรู้สึกได้นะคะความรู้สึกตรงนี้เป็นนะคะตัว ชีวิตแท้จริงของเรา ก่อนที่เราจะมีร่างกายเนี่ยเรามาจุติด้วยจิตก่อนนะคะมาจุติด้วยจิตก่อน ทีนี้จิตเนี่ยถึงนะคะไปก่อร่างสร้างตัวในท้องแม่เราจิตนะคะที่ที่เป็นตัวเราก็คืออสุจิตัวแรกในบรรดาล้านล้านตัวของคุณพ่อเรานะคะเสร็จเรียบร้อยก็ไปก่อร่างสร้างตัวนะคะเป็นตัวเราที่เป็นเบบี้นะคะพอออกจากนะคะตัวคุณแม่เรามาอากาศเลยค่ะเข้าไปทักทายสวัสดีจ้าที่รักอันนี้คือฟังนิยายมานะคะถือว่าฟังเรื่องเล่า <laughs> ฟังเรื่องเล่านะคะวันนั้นฟังฟังเรื่องของ Key of Life แปดแปดแปด เรื่องของวิญญาณอากาศนะคะเขาบอกว่าสวัสดีค่ะที่รักฉันรู้จักคุณดีคุณมาเกิดบนโลกใบนี้บ่อยมากเลยหลายครั้งแล้วคุณมาหลายๆครั้งมาแต่ละแบบมาแบบไม่เหมือนกันนะคืออันนี้เป็นเรื่องราวของเรื่องเล่าที่เราสามารถที่จะให้เราเข้าใจเรื่องชีวิตแล้วก็นะคะมีในเรื่องราวของการที่เราจะเอายังไงกับชีวิตปัจจุบันและเดินไปข้างหน้านะคะเพราะว่าตัวเมนทอร์จีจี้เนี่ยทนทุกข์อยู่กับนะคะความรู้สึกในอดีตเนี่ยมาห้าปี ห้าปีนี้นะคะโอ้โหแบบบอกเลยว่านะคะตกหลุมดำมาห้าปีนะคะในปีที่โควิดมามันถึงเวลาที่ตัดสินใจค่ะตัดสินใจที่นะคะเลือกในเรื่องของการที่จะเรียนรู้ชีวิตใหม่และเข้าในเรื่องของชีวิตที่แท้จริงนะคะ ชีวิตที่แท้จริงก็ไม่ใช่ชีวิตแค่กายภาพกับนะคะจิตสำนึกตื้นๆแล้วนะคะจิตสำนึกตื้นๆมันหลอกเรานะคะว่าเราต้องทนทุกข์ทรมานกับเรื่องราวในอดีตของเรานะคะเรื่องราวบางเรื่องนะคะเก็บไว้เป็นเรื่องที่ควรบูชาแต่บางเรื่องที่เจ็บปวดนักหนามันก็ต้องเยียวยาและให้สิ้นสุดไปเข้าใจไหมคะเพราะไม่งั้นเนี่ยเราไปเจอกฎนะคะสิบเจ็ดวินาทีอีกนะคะกฎสิบเจ็ดวินาทีของคุณอับราฮัมฮิกส์ซึ่งเป็นเจ้าแม่กฎจิตวิญญาณระดับโลกนะคะซึ่งมีลูกศิษย์ลูกหาทั่วโลกเลยนะคะบอกว่าสิ่งใดก็ตามที่สั่นสะเทือนแม้ความสุขและความทุกข์มันก่อตัวทันทีในที่สิบเจ็ดวินาที และมันก็ไปสร้างสถานการณ์นะคะเหตุการณ์บุคคลลายล้อมให้เกิดนะคะตามที่เรา มีการส่งอารมณ์นึกคิดไปมาให้เราในแบบที่เราสั่นสะเทือนนะอันนี้แหละเป็นสิ่งที่บอกหืมทำไมพระพุทธเจ้าถึงบอกว่ามีสตินะลูกตลอดเวลาแม้ยามหลับและยามตื่นเพราะว่านะคะนักวิทยาศาสตร์ปัจจุบันกับพระพุทธเจ้าหรือศาสดาที่ไหนก็ตามก็คิดค้นหรือเจอทางธรรมชาติแบบเดียวกันหมดค่ะ กฎของธรรมชาตินี้นะคะตั้งแต่เราไม่เกิดหรือโลกใบนี้มาจะกี่ปีกี่อ่าเท่าไหร่นะคะนับจำนวนปีไม่ถ้วนเนี่ยมีกฎธรรมชาติแบบนี้ไม่เคยเปลี่ยนค่ะกฎก็คือกฎนะคะเหมือนกับที่ว่าพระอาทิตย์จะขึ้นทิศตะวันออกและตกทิศตะวันตกเหมือนกันดังนั้นในสภาวะอารมณ์ของเรามันมีบอกว่าสิ่งใดที่เราสั่นสะเทือนไปสิ่งนั้นจะกลับมาหาเรานะคะดังนั้นวันนี้ถ้าเรานะคะมีสิ่งดีๆที่อยู่ในใจจงเทิดทูนไว้จงเทิดทูนไว้นะคะเป็นความรู้สึกที่ดีนะคะแต่สิ่งที่เราต้องมีสติและเดินต่อนั่นก็คือว่าเราจะต้องนะคะเลือกค่ะเลือกในฝั่งอารมณ์ที่ดีอารมณ์ที่บวกเพราะอารมณ์เป็นตัวสื่อสารกับจักรวาลนี้ คำว่าจักรวาลก็ไม่ใช่ไกลตัวเราแล้วคำว่าจักรวาลก็คือเราอยู่ในระบบระบบสุริยะจักรวาลนะคะจักรวาลอันนี้เป็นแค่หนึ่งในจักรวาลบรรดาอีกจักรวาลเยอะแยะมากมายถ้าเราไปสืบค้นอันนั้นมันไกลตัวเราไม่ต้องไปขนาดนั้นเอาเพียงแค่ว่าเราอยู่ระบบสุริยะจักรวาลนะคะดังนั้นใน Day หนึ่งเนี่ยเดี๋ยวท่านใดที่เข้ามานะคะครูแอลเข้ามาลองไปชม Day หนึ่งนิดนึงนะคะเพราะว่า Day หนึ่งเนี่ยพี่ได้นะคะ mentor ได้นำในเรื่องชาร์ตเกี่ยวกับพลังงานกายภาพนะคะว่าเวลาเราสั่นสะเทือนอารมณ์อะไรเนี่ยมันจะมีนะคะพลังงานออกจากกายเราที่เขาเรียกออร่าเข้าใจไหมคะเขาจะเรียกออร่าเนี่ยมันเป็นพลังงานที่กระจายออกจากตัวเราออกมาสู่นะคะภายนอกเอ่อร่างกายของเราและก็ประสานนะคะกับพลังงานที่รองรับเราแบบที่เราลองมองไม่เห็นนะคะพลังงานเป็นสิ่งที่มีอยู่จริงแต่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่านะคะอย่างตอนนี้เราใช้ ห้าจี นะคะอ่านะคะเราใช้ ห้าจี นะคะแต่เรามองไม่เห็น ห้าจี เข้าใจไหมคะที่ mentor จีจี้อยู่เนี่ยชั้นหนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วกำพงกำแพงตันมากเลยนะคะ ห้าจี มันทะลุกำแพงได้อะดังนั้นในส่วนของกายเรามันถึงทะลุปลุกโปร่งได้เพราะอะไรเพราะเราก็คือในส่วนของกระแสไฟฟ้าที่มันเป็นอนูแล้วก็มาเรียงตัวกันนะคะอันนี้ก็คือรายละเอียดเนาะแต่วันนี้นะหัวข้อวันนี้นะคะก็คือว่าอะไรจงลุกขึ้นมาลิขิตชีวิตของตนเองนะคะอ่า นะคะในเรื่องของบทความในส่วนตรงนี้มันสำคัญมากเพราะว่าจะให้พูดอะไรต่อมีอะไรที่ผ่านมาเมื่อวานพูด affirmation นะคะคำสั่งคำสั่งเรื่องการเงินนะคะที่เป็นชุดคำสั่งเหมือนกับว่าเราให้พรตนเองอะนะคะแทนที่เราจะไปนั่งคิดกังวลเรื่องอื่นเรากลับนะคะบ่นพึมพำหรือนะคะภาวนาอบรมจิตตัวเองเพื่อที่จะให้มีกำลังพลังคำพูดดีๆเพื่อให้มันเกิดขึ้นกับตัวเรานะคะให้มีความสุขและความสำเร็จแล้วก็เปลี่ยนแปลงหน้าตาชีวิตนะคะแล้วก็ ให้ตัวตนที่แท้จริงของเราออกมาช่วยเราทำงานช่วยเราเพราะว่าข้างในมีพลังมหาศาลมากพลังข้างในมหาศาลจริงๆนะคะมหาศาลจนที่ว่าเราสามารถที่จะยกจิตยกใจเหนือปัญหาที่มันมีอยู่ปัจจุบันนะคะและเราไม่ยอมจำนนกับในสิ่งที่มันเจอนะคะเราจะลุกขึ้นมาและควบคุมสถานการณ์เพื่อที่จะไปสู่ฝั่งของความสำเร็จนะคะความความสำเร็จถ้าเราไม่ท้อเราไม่ถอยเราไม่วางมือมันถึงแน่นอนนะคะมันถึงแน่นอนนะคะในบทความตรงนี้นะคะเป็นเรื่องราวบอกว่าไม่สำคัญค่ะนะคะว่าใครจะคิดกับตัวเราอย่างไร แต่สำคัญที่สุดก็คือตัวเราเนี่ยต้องเชื่อมั่นในตัวเองนะคะหลายๆครั้งความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะที่มีบางทีมันกระเด็นกระดอนเพราะว่ามัวคิดนะคะมัวคิดว่าคนอื่นจะคิดอะไรกับเรานะคะแล้วเราก็เป็น แคร์นะคะว่าคนอื่นจะมองเราอย่างไรนะถ้าเราตัดตรงนี้ได้นะคะเรานะคะอยู่ในลู่ของเราอยู่ในลู่ของเราแล้วเรารู้ว่าเป้าหมายของเราคืออะไรเดินตามเป้าหมายของเราแบบเส้นตรงเปรียบเสมือนกับม้าค่ะเวลาม้าแข่งน่ะทำไมเขาใช้ไอตัวป้องตาด้านข้าง ก็เพื่อไม่ให้ม้าเนี่ยนะคะล็อกแลกทั้งซ้ายทั้งขวาให้มุ่งตรงไปเพื่อที่จะสู่นะคะเส้นชัยความสำเร็จนะคะอันนี้คือเป็นหลักการและทริคอีกตัวหนึ่งนะคะและก็ที่สำคัญนะคะสำหรับหัวข้อนี้นะคะเพราะชีวิตทั้งชีวิตนะคะของเราเนี่ยนะคะมันไม่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าใครคิดยังไงกับเรานี่คือใจความสำคัญมากๆนะคะเราจำเป็นที่ต้องลุกขึ้นมารู้จักตัวตนที่แท้จริงของเรารู้ตัวคุณค่าของเรานะคะที่มันเลอค่านะคะความเลอค่าของเรานี่แหละเป็นสิ่งที่เราควรจะยกย่องตัวเรานะคะแต่ไม่ได้เป็นเรื่องของการหลอกตัวเราเพราะคุณค่าในตัวเราเนี่ยนะคะถ้าเรานะคะเจียระไนตัวเราจริงๆค้นพบตัวเราจริงๆนะคะเรายังเป็นอะไรที่ได้มากกว่าสิ่งที่เราเคยเจอก่อนหน้านี้นะคะเคยเจอก่อนหน้านี้เพียงแค่เราฝึกฝนและเราเชื่อมั่นในตัวเรานะคะและสิ่งที่เรากำลังจะทำคือสร้างคุณค่าให้กับผู้อื่นนะคะการที่จะสร้างคุณค่าให้กับผู้อื่นมันก็เป็นส่วนของการผลักดันกำลังใจนะคะที่ให้เราลุกขึ้นมาทำในสิ่งที่ดีที่สุดนะคะไม่ใช่แค่เพียงตัวเราเท่านั้นแต่ทุกครั้งที่เราจะเอ่ยปากพูดอะไรออกมาก็เพื่อคนอื่นได้กำลังใจและได้ข้อคิดนำไปใช้กับชีวิตในทางที่ดีขึ้นด้วยเนาะอ่ะและที่สำคัญนะคะมีบทความอีกอันหนึ่งนะคะที่น่าสนใจก็คือว่านะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเจอตัวตนที่แท้จริงหรือ นะในเรื่องของความรู้สึกที่เราสื่อสารนะคะในความเป็นจริงที่เราแบบว่าสัมผัสได้นะคะมันจะกลายเป็น จี พี เอส นะคะที่นะคะให้เราชี้ทางให้เรานะคะว่าเราควรจะเดินไปทิศทางไหนการสื่อสารในส่วนของตรงนี้นะคะเมนทอร์จีจี้ได้ทำในเรื่องของ คลิปวิดีโอนะคะการเชื่อมโยงกับนะคะตัวกายใจจิตไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะถ้าลองทำนะคะลองทำทั้งเช้าทั้งเย็นเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของการที่จะสื่อสารเพื่อที่จะถามตัวตนในร่างกายของเราหรือจิตวิญญาณของเราว่าจะทำยังไงกับชีวิตเราแล้วคอยฟังเสียงตัวเองฟังเสียงหัวใจตนเองนะคะจะมีการส่งนะคะแนวทิศและแนวทางคำตอบมาแบบชนิดที่ว่าเป็นอะไรที่นะคะเขาเรียกว่า เสียงปิ้งแวบนะคะเมื่อไหร่ที่เราถามจะทำยังไงดีนะชีวิตฉันนะคะจะเดินไปทิศทางไหนดีนะคะคือเราถามตัวเองแต่นะคะจะมีเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างนะคะมาสื่อสื่อสารกับเราในลักษณะของคลิปวิดีโอลักษณะของนะคะตัวหนังสืออักษรให้เชื่อใจนะคะนั่นคือเป็นการสื่อสารกับตัวเราที่พระพุทธเจ้าเรียกว่าอัตหิอัตโนนาโถอะค่ะนะคะตัวของเราเป็นที่พึ่งของตัวเองนะคะหมายความว่าตัวแห่งกายเป็นที่พึ่งตัวแห่งจิตตัวแห่งจิตเป็นที่พึ่งตัวแห่งกายนะคะแยกกันไม่ได้นะคะแยกกันเมื่อไหร่นะคะตัวใครตัวมันเข้าใจไหมคะเราก็ไม่ได้พึ่งซึ่งกันและกันเราไม่ได้หมายความว่านะคะใช้แรงกายเป็นที่พึ่งตัวเราแต่กายแห่งนะคะร่างกายนี้เป็นที่พึ่งแห่งจิตนะคะกายนี้เป็นที่สถิตของจิตที่อยู่กลางใจนะคะแล้วจิตที่อยู่กลางใจเป็นที่พึ่งแห่งกายเพราะว่าจิตที่อยู่กลางใจเขามีพลังอำนาจมากกว่ากายเราค่ะนะคะเวลากายเราสิ้นสลายไปจิตยังเดินทางต่อเข้าใจไหมคะจิตยังเดินทางต่อและเมื่อไหร่ที่จิตเราคิดบวกเป็นประภัสสรนะคะพลังงานของการคิดบวกเป็นประภัสสรมันจะอยู่ในช่วงพลังงานที่อยู่ช่วงสูงๆที่พระพุทธเจ้าเรียกว่าสวรรค์นะคะนะคะถ้าจิตเรานะคะ เขาเรียกว่าเป็นประภัสสรแล้วจิตบริสุทธิ์แล้วนะคะมันก็จะคือยกในคลื่นระดับพลังงานที่สูงขึ้นก็จะลอยตัวเข้าใจไหมคะในทางตรงกันข้ามถ้าเรานะคะไม่ทันจิตนะคะแล้วไม่ได้อบรมจิตตัวเราเองทำไมต้องมีจิตตภาวนาทำไมต้องมีสมาธิวิปัสสนากรรมฐานทำไมต้องนะคะมีสติสัพพทานสี่เอ่อทั้งศีลห้าศีลแปดศีลสิบศีลสองสองเจ็ดอะไรต่างๆนะคะเยอะแยะมากมายเพื่อให้เราอบรมจิตนะคะถ้าเราไม่อบรมจิตจิตขุ่นมัว เราก็จะอยู่ในนะคะโซนพลังงานต่ำๆคลื่นพลังงานมันจะต่ำที่เรียกว่าหนักอกหนักใจนะคะถ้าภาษาพระเรียกว่านรกนั่นแหละนะคะอันนั้นสวรรค์นรกมันก็ขึ้นอยู่ได้กับในเรื่องของความรู้สึกนึกคิดของเราในขณะปัจจุบันขณะนะปัจจุบันขณะให้ทริควันนี้ก็คือกดเวลา สิบเจ็ด วินาทีของคุณอับราฮัมฮิกส์นะคะให้กดในเรื่องของว่าทำไมต้องคิดบวกเพราะว่าการคิดบวกสร้างพลังงานดีๆและการคิดบวกที่เราคิดของเราเองมันจะส่งทอดถึงทายาทในบ้านเราได้นะคะเพราะว่าเอ่อห้าปีนี้นะคะพลังลบเยอะมากและชีวิตที่ที่ประสบการณ์ที่ผ่านมาโหแบบรับไม่ได้เลยนะคะตั้งแต่เปลี่ยนโควิดมานี่คือเปลี่ยนตั้งแต่โควิดมานะคะ ยอมที่จะแบบตัดชอบอะนะคะตัดถอนรากถอนโคนใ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 นอารมณ์ตรงนี้นะคะมาอยู่ในฝั่งพลังงานบวกนะคะตอนนี้ก็ได้นะคะลูกชายกลับคืนมาในสภาวะที่มีนะคะมีขวัญมีกำลังใจมากขึ้นดังนั้นสภาวะอารมณ์ของผู้ที่เป็นแม่นะคะสำคัญมากๆนะคะสำคัญมากๆด้วยความรักจริงๆนะครูแอลนะรักมากๆนะคะแล้วก็ดีใจที่ได้เจอวันนี้นะคะถือว่าวันนี้เป็นไลฟ์นะคะเป็นของขวัญนะคะให้ครูแอลแล้วก็ทุกๆคนนะคะที่เข้ามาชมเพราะว่าถ้าเราไม่เปลี่ยนนะคะเราจะนะคะอยู่ในวังวนแบบเดิมๆแต่ถ้าเราเปลี่ยนในทางที่ดีต่อตัวเราอนาคตที่ดีรอเราอยู่แน่นอนนะคะตอนนี้ก็อย่างที่บอกตั้งแต่เปลี่ยนพลังมาตรงนี้นะคะสามสิบวันก็เพิ่งได้รับนะงานในส่วนของการที่รับสอนนะคะคอร์สออนไลน์กับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะถือว่าท่านก็ให้โอกาสแล้วก็ประเดิมประเดิมในเรื่องของงานออนไลน์นะคะแต่ทั้งหมดทั้งมวลถ้านะคะถ้าเรายังอยู่โลกเดิมๆวันนี้เราไม่ได้เจอกันนะคะเราไม่ได้เจอกันขอบคุณที่ติดตามรับชมและรับฟังนะคะเพราะยังมีอีกสามเพจ <laughs> ยังมีอีกสามเพจที่ยังไม่ได้ทำนะคะวันนี้นะคะสำหรับ เปลี่ยนพลังสู่ความรวย Day ที่สามสิบสี่โปรแกรมนี้เก้าสิบวันค่ะโปรแกรมนี้เก้าสิบวันให้ทุกคนนะคะเปลี่ยนในเปลี่ยนในเรื่องของทั้งนะคะความคิดนะคะคำพูดการกระทำในทุกๆสิ่งทุกอย่างที่เป็นแนวหลักวิชาการหลักจิตวิทยาหลักวิทยาศาสตร์ของการเปลี่ยนแปลงไปเลยทีเดียวนะคะส่วนในเรื่องของหลักของทางพุทธศาสนาเราก็นะคะเราเป็น พุทธศาสนิกชนนะคะเราก็สวดมนต์ภาวนาเป็นเรื่องราวที่เราทำอยู่แล้วนะคะแต่สิ่งที่เราเพิ่มเติมคือเรามีองค์ความรู้ที่ปุถุชนสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้และไปในเส้นทางที่ดีนะคะดังนั้นนี่แหละเราจะลุกขึ้นมาลิขิตชีวิตด้วยตัวเราเองนะคะแล้วมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะเดี๋ยวไปเจอกันในเพจกูรูเพจ e-book tourist นะคะแล้วก็ห้านาทีมีเพลินขอบคุณมากค่ะคุณแอลนะคะขอให้ทุกคนโชคดีและดูแลสุขภาพนะคะรักนะคะบ๊ายบายค่ะ ขอบคุณนะคะ